โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเกม Queen of Bounty นะครับ อยู่กันที่สยาม855นะครับ มา ผมเอาเข้ามาที่ 3,000 นะฮะ bet 100 นะ เดี๋ยวจะลอง auto สัก 30 รอบแล้วกันนะครับ ลองเชิงดูนะครับ ถ้า 30 รอบไม่แตกรู้เรื่องเลยนะว่าเกมหน่วงไม่หน่วงนะ ก็สำหรับคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ หากใครที่เข้ามาดูช่องผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Nice.
สำหรับเกมนี้ก็มีท่านผู้ชมขอมานะฮะบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นเกมที่แตกดีนะครับ ไม่รู้ว่าแตกดีสำหรับผมหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวตั้งเป้าไว้ว่าจะปั้นสัก10,000ก็พอนะฮะไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะครับ
Nice. Yes. Nice. Yes. Nice.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอกนี้ยังไง จะมาหรือเปล่านะ โอ้โห แถวแรกนี่ค้างอยู่ข้างบนนะฮะท่านผู้ชม ถ้าลงนี่เข้าฟรีเกมนะผม เรียบร้อยจัดไปครับผม เข้าฟรีเกมนะฮะ ผมขอเลือก10หมุนแล้วกันนะ โอเค มาแบบนี้จะฟรีเกลือหรือเปล่านะครับ
Yes. Wow. Nice.
ผมว่าดูเหมือนเกมไม่ค่อยแจกนะครับ
Yes. Great job.
โอเคครับผมได้มาที่525นะฮะ มาเหรียญที่2หมุนนะฮะ บึ้มไปเลยครับผมต่อไหม
Nice.
สวยคูณ9 เพื่อน
Excellent.
คูณ9โอ้โห ไม่ตามนะฮะ ได้มาที่1,455นะ มารอบสุดท้าย
Yes.
โอเคครับผมได้มาที่2,520นะครับ ผมว่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ มา ดันไปกันต่อเลยนะครับ เฮ้ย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 ดอกนี้เลยไปเฉยเลย เสียดายนะครับ
Nice.
Yes!
มารอบนี้มาหรือเปล่ายังไงยังไงโอ้โหเบรกไม่อยู่จริงๆเลยนะ ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ จะ4 นาทีแล้วนะฮะโอ้โหกำไรยังไม่ได้เลยนะ
Nice. Yes!
มาผมเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะครับเอาเป็นเบ็ด200นะ
Nice. Yes! Nice. Yes! Nice.
ผมว่าดูเหมือนเกมมันจะบั๊กหรือเปล่านะครับ
Nice. Yes!
มา scatter ลง2ตัวนะครับโอ้โหแถวบนแถวบนแถวที่2บึ้ม เรียบร้อยจัดไปครับผม โอเคผมขอเลือก10หมุนเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ มาดูรอบนี้จะฟรีเกลือหรือเปล่านะ รอบแรกนี้ไม่ค่อยแจกเท่าไหร่นะครับ เบิ่มไปคูณ
Nice.
3ลงเพื่อนลง โอ้โห ดอกนี้สวย ต่อเลยจ้าเข้าลายแผนที่เบิ่มเบิ่มคูณ9จัดไป
Come on.
โอเคครับผม ได้มาที่ 4,740 นะครับ รอบนี้ผมว่ายังดีกว่ารอบแรกนิดนึงนะ มาเลยที่5หมุนนะครับ
Nice.
ดอกนี้คูณ3ไปบึ้มไปให้คูณ9คูณ9คูณ9ไม่ต่อลายให้นะครับ โอเคได้ไปที่ 1,600 นะ รอบสุดท้าย โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ 6,720 นะฮะก็เพิ่มมาอีก 4,000 นะ ต่อจากรอบแรกนะครับมาผมเพิ่มเบส400 นะฮะลองออโต้สัก10รอบแล้วกันนะ ผมว่าจะปั้นกำไรให้มันดันถึงสักหมื่นก็พอนะครับ
Nice. Yes! Nice.
Yes. Nice. Excellent.
เฮ้ย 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 รอบนี้จะมาหรือเปล่า ขาดตัวเดียวนะครับ ไหล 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 เฮ้ย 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 เอ้ย หยุด โอ้โห เรียบร้อย จัดไป แหลมเลยดอกนี้ มา เอา10รอบนะฮะ รอบที่3นะครับ รอบนี้เบส400นะฮะท่านผู้ชม มีโอกาสได้ลุ้นนะ ถ้าเข้าลายนี่บันเทิงเลยนะฮะ ผมว่านะ
Yes.
ดอกนี้สวย เข้าลายตัวแพงนะครับ โอเค ได้มาที่ 15,000 นะฮะท่านผู้ชม มาเหลือที่4รอบนะครับ ตอนนี้ทุนขึ้นมา 23,000 แล้วนะ จบฟรีเกมนี้ผมว่าผมพอเลยนะฮะ เฮ้ย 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 เอา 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 ดอกนี้ โอ้โห เลยไปเฉย ผมนี่เหลือเชื่อเลยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าเข้าฟรีอีกรอบนี้ บันเทิงเลยนะผมว่านะ เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ทุนขึ้นมา 24,000 โอ้โห ตอนแรกตั้งเป้าไว้ 11,000 นะครับ ได้แล้วพอเลยแล้วกันนะ เล่นมาประมาณ 8 นาทีนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เอาซะเหนื่อยนะครับ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ